สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ณ สวนเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับอยู่เถียงนา
เราจะพามาดูหอยนะครับ
เนี่ยครับ เถียงนา กลางทุ่งกุลาร้องไห้ วันนี้จะมาพามาดูหอย หอยปังนะครับที่เรา
หอยนานะครับ
ซื้อมา เมื่อหัวค่ำนี้ดูว่า
หอยอุ้ย โอ้ลงแล้ว
ดูว่ามัน มันจะ
นี่ลงหลายตัวเลยลงไปหมดเล่นเลยสองตัวเอง
ฮะ มัน เออเหรอมันไม่หนีนะมันกินหรือเปล่า
มันคงกินแหละมั้ง
ไหนดูดิ
แล้วเราจะรู้ยังไง
ไม่ใช่หนีหมดแล้วเหรอ
หนีอะไรอยู่ในนี้นี่หนีใต้ใต้นี่
เหรอ เห็นเหรอ
เห็นดิ มันสิหนีออกไปรูไหน
ไหนส่องไฟดิ
นะ อืมเนี่ยเห็นไหมน่ะอยู่ในนั้นตรงนั้นก็ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ส่องนี่
อันนี้ก็ลง
ตัวนี้ตัวนี้หอยนานะครับ
ลงไปหลายตัวอยู่
ตัวนี้หอยนาก็ น่าจะมีชีวิตอยู่หลายตัวอยู่
นี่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 ข้างๆนี่นี่เกาะลังโฟมอยู่นี่
แล้วก็ดูส่องส่องหอยปังหน่อยหอยปัง ส่องหอยปังเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยครับหอยนี่นี่นี่เห็นนะฮะ เนี่ยครับอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ นี่ครับ หอยอยู่ตรงนี้ โอเคนะดูมาตัวตรงนี้ดิ
เนี่ยร่วงอยู่ข้างๆในเต็มเลยเนี่ย
อ๋อเนี่ยครับมันกำลังกิน เนี่ยครับตัวนี้เป็นหอยนา เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เช้าถ้ามันลงหมดก็แสดงว่ามันรอดหมด ถ้าตัวไหนไม่ลงเอ้ยตัว
จับต้ม
ไม่ นี่ตัวนี้มันก็ ตัวนี้มันก็เปิดปากอยู่
อืม มันคงค่อยๆนี่มั้ง
มันน่าจะรอดหมดทุกตัวแหละ ตัวนี้ เดี๋ยวมันก็ลงไปกินหญ้า เนี่ยครับตัวนี้เป็นหอยนา ตัวนี้หอยนานะครับหอยตัวเล็กแล้วก็ฝั่งนี้เป็นหอยปัง
อ้าวนั้นทำไมมันหงายปากขึ้นมาเนี่ย
หอยปังจะ ก้นแหลมๆมันน่าจะ ไปแล้วมั้ง
ไปแล้ว
น่าจะไปแล้ว เนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องหาดินมาให้มันให้มันไข่ น่าจะผสมพันธุ์กันหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองดู เหลือกี่ตัวเหลือสองตัวนะตรงนี้
สอง อันนั้นน่าจะหลายอยู่เป็นสิบเลย
ฝั่งนี้เหลือเยอะแต่ว่า ตัวนี้ก็เปิดปากแล้วนะตัวนี้เปิดปากตัวนี้ก็เปิดปาก ตัว เปิดปากหลายตัวอยู่
น่าจะรอดเนอะ
อืม โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับพามาดู หอยที่เราซื้อมา ตัวนี้โลโลละร้อยนะครับไอหอยนาเนี่ยซื้อมาหนึ่งร้อยแล้วก็ โอ้ยหอยปังหอยปังเนี่ยไอตัว หอยใหญ่ๆก้นแหลมๆเนี่ยโลเจ็ดสิบบาท ได้ประมาณสิบเจ็ดตัว ถึงไหมถึงนะ
ไม่ถึง
เหรอ ประมาณเนี้ยประมาณ
สิบห้าสิบ สิบห้าตีสิบห้าก็พอ
อ่าประมาณสิบห้าตัวไม่เกินนะไม่เกินสิบห้าตัว ประมาณนั้นแหละ
อันนั้นน่ะได้ยี่สิบได้อยู่ตัวละยี่สิบกว่า
โอ้แค่นี้สามสิบสี่สิบเพราะว่ามันเล็กตัวเนี้ย
เฮ้ยไม่ถึงสี่สิบ
ได้เยอะได้เยอะ
ยี่สิบสามสิบมาได้อยู่
โอเคครับก็ฝากติดตามนะครับการเลี้ยงหอยนาเพิ่งเอามาทดลองว่ามันจะรอด ได้กี่วันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ จากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติครับ
ปิดไป
โอเคเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนี่ครับ อยู่กลางทุ่งกุลาร้องไห้
คนจะร้องไห้ก่อน <laughs>
โอเคครับ